จะเป็น ของ พี่อพสนะครับ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับ ได้สั่งทำกับทางร้านไว้นะ สวัสดีครับ คลิปนี้ พบกันอีกแล้วครับ พี พี Family จัดให้ครับ วันนี้ ส่งงานลูกค้านะครับ จะเป็นชุดแผงเครื่องหมายแม่เหล็ก และ ชุดแผงแม่เหล็กที่ลูกค้าสั่งไว้ครับ ไปดูนะครับ สวัสดีครับผม พี พี Family จัดให้แล้วครับ วันนี้ส่งงานลูกค้านะครับ ก็ นี่นะครับจะเป็น ของ พี่อพสนะครับ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับ ได้สั่งทำกับทางร้านไว้นะครับ นี่นะครับ เครื่องหมายก็จะเป็นของลูกค้านะครับ ก็จะเป็นปีก แล้วก็ปีกขอนะครับ ปีกขอสามสิบสี่ฟุต แล้วก็แพรแถบแบบใหม่นะครับ ก็แผงแม่เหล็ก อ่า ตัวนี้ของลูกค้าลูกค้าติด มาติดแม่เหล็ก แล้วก็ติดแม่เหล็ก ติดแม่เหล็กเพิ่มแล้วก็ทำแผงใหม่นะครับ อ่า ดูดูงานครับ งานคมๆสวยๆเนียนๆนะครับ นี่นะครับ อืม ครับ ข้อดีของการทำแผงแม่เหล็กนี้นะครับ เสื้อจะไม่เป็นรูนะครับ หรือ ลดการ เสีย ในการเจาะ ของเสื้อผ้าหรืออะไรหลายๆอย่าง หรือแต่ง ชุดขาวชุดคอแบะ พวกนี้นะครับ มันคืออันเนี้ยข้อดีเลยเนี่ยนะครับดูงาน ดูงาน ดูงานละเอียด พยายามให้เลอะน้อยที่สุดนะครับ คือบอกช่าง ให้ปราณีตที่สุดนะครับ งานต้องออกมาละเอียดที่สุดนะครับ สนใจก็ ติดต่อ ทางเพจเกษมเครื่องสนามนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สาม ห้า เก้า สอง นะครับ ติดต่อพี่เกษมเครื่องสนามนะครับ อ่า ก็บอกมามาจากช่อง พี พี Family นะครับ เขาก็มีส่วนลดให้ก็คุยกันไปนะครับ อ่าเสร็จ ฝั่ง ด้านฝานะครับ ด้านฝาก็จะเป็นสิงโตนะครับ ซื่อสัตย์อดทนกล้าหาญนะครับ ตัวนี้ก็ของลูกค้านะครับ มาติดแม่เหล็ก ส่วนราชาพิเศษกับหกสิบตัวนี้ก็จะเป็นของทางร้านนะครับ ก็ติดแม่เหล็กเพิ่ม เพื่อความแข็งแรงนะครับ ไม่ให้เครื่องหมาย ขยับเขยื้อนหรือในกรณีที่เรานั่งหรือ เดินหรือ อะไรหลายๆอย่างนะครับ นี่ครับ ไปชื่อไปชื่อผมไม่ไม่ไม่ออกนามพี่นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นแผงแม่เหล็ก ชุดแผงแม่เหล็กสามชั้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชั้นของแม่เหล็กแล้วแต่ รายละเอียด นี่ครับ วิธีวิธีการแกะก็ให้สไลด์นะครับ ให้สไลด์ออกนะครับนี่ครับ ให้สไลด์นะครับ ให้สไลด์ออก ถ้าแกะโดยตรงๆนะครับ แกะตรงๆครับแรงหน่วงมันจะเยอะ อ่า งานเนียนๆสวยๆนะครับ ติดแน่นครับไม่ต้องห่วง อ่า ต่อไปที่ลูกค้าสั่งเพิ่มจะเป็นแผงแม่เหล็ก แผงแม่เหล็กสองชั้นนะครับจะมีป้ายชื่อแล้วก็เข็มราชาภิเษกหกสิบพรรษานะครับเข็มที่ระลึก ลูกค้าสั่งมาสองนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นป้ายชื่อ เออไม่ใช่ป้ายป้ายชื่อดิฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นพวกแพรแถบแล้วก็เครื่องหมายความสามารถ อื่นๆของลูกค้านะครับนี่ แผงสวยๆเนียนๆนะครับ นี่นะครับ ต่อไปฝั่งนี้ก็จะเป็นแพรแถบแล้วก็ ปีก แอร์บอลนะครับ นี่ งานเนียนๆสวยๆสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ นี่นะครับ ครับ งานเนียนๆสวยๆนะครับคมๆนะครับ นี่ครับ งานละเอียดนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไร ติดตามครับผม